สวัสดีครับ ผมวิทยาการนะครับเป็นตัวแทนของ เอ พี ที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์ให้พวกเราฟังกันนะครับ จากที่เห็นเมื่อกี้ที่ไปเนี่ยนะครับแสดงว่าเรา เอ พี เราอยากจะยืนยันว่าแบรนด์เนี้ยมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าแล้วก็มีผลต่อ การเจริญเติบโตของธุรกิจจริงๆนะครับซับแบรนด์ต่างๆที่เรามีเนี่ยทุกอันเนี่ยเราตั้งใจที่จะ craft ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแนวทาง ให้กับคนที่จะไปทำงานต่อเนี่ยไปพัฒนาสินค้าเพื่อให้ถูกใจกับลูกค้านะครับ คราวนี้คือถ้าเกิดตอบโจทย์ที่คุณบัญชาพูดถึงนะครับว่า แบรนด์มีผลไหมนอกเหนือจากเรื่องของที่ดินนะครับกับราคานะครับต้องยอมรับว่ายังไงซะที่ดินกับราคาเนี่ยเป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วในการที่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ผมอยากจะจำลองภาพนิดๆนะครับให้พวกเราดูและให้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่า แล้วการตัดสินใจซื้อจริงๆเนี่ยมันมันซับซ้อนไปกว่านั้นยังไงบ้างนะครับผมขอยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าถนนเส้นหนึ่งนะครับที่เต็มไปด้วยโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านเดี่ยวหรือเป็นทาวน์เฮาส์ก็ตามเหมือนกับเราเดินอยู่ในห้างห้างหนึ่งที่มี ทางเดินนะครับเลี้ยวซ้ายเต็มไปด้วยขนมขบเคี้ยวผ่านไปอีกช่องหนึ่งเต็มไปด้วย สบู่นะครับ พอเราเดินเข้าไปในนั้นเนี่ยสินค้าเนี่ยก็คล้ายๆกันหมดเลย นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวก็เป็นบ้านเดี่ยวเหมือนกันราคาก็แตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับหรือเท่าๆกันนะครับ ทีนี้คือถ้าเกิดสมมุติเราต้องเลือกนะครับที่เราต้องการตัดสินใจซื้อเนี่ย เราก็จะเริ่มเรื่องสินค้าแล้วว่า สินค้าเนี้ยเรามีประสบการณ์ที่ดีหรือเปล่าสินค้าเนี้ยเราได้รับคำแนะนำจากเพื่อนที่ดีหรือเปล่าสินค้าเนี้ยเราเคยทดลองใช้ไหมเรารู้จักกับสินค้านี้ไหมนะครับก็เช่นเดียวกับอสังหาเลยนะครับว่า ยิ่งอสังหาเนี่ยยิ่งเป็นสินค้าที่ต้องการความเชื่อมั่นสูงนะครับว่าสินค้านี้เรากำลังจะลงทุนครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่จะถูกถูกก่อสร้างให้ให้แล้วเสร็จสามารถโอนได้นะครับเป็นสินค้าที่มีการดูแลเรื่องคุณภาพนะครับเรื่องการใช้ชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ พี เนี่ยเราเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นจุดหลักนะครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อและมีผลต่อธุรกิจจริงๆนะครับ ผลประกอบการนะครับยี่สิบปีที่ผ่านมาที่ เอ พี อยู่นะครับมันเป็นตัว proof อย่างหนึ่งนะครับว่าแบรนด์เนี่ยที่เราตั้งใจทำมาตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มทำตอนแรกคือเราเริ่มจากบ้านกลางเมืองก่อนนะครับแล้วก็ไปคอนโด address นะครับแล้วก็ไปบ้านเดี่ยวต่างๆนะครับจะเห็นว่าเราเติบโตจาก turning point จากจุดหนึ่งนะครับที่ปี สองพันสอง ที่เรามียอดขายอยู่ถึงมีอยู่จุดหนึ่งตอนนั้นเราก็ฉลองทีหนึ่งว่าเราถึงพันล้านแล้วนะครับผ่านไปสิบสองปีใน สองพันสิบสี่เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าเราพูดถึง สองหมื่นสี่พัน แล้วนะครับปีนี้เรากำลังพูดถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันเป็นตัว proof ให้เห็นว่าแบรนด์นี่แหละเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ การเจริญเติบโตของธุรกิจมันดีนะครับเราเชื่อว่าในมุมของผู้บริโภคที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับในในชาร์ตที่เป็น อยู่ในห้างนะครับ แบรนด์คือ experience ที่มีนะครับแต่ในมุมมองของผู้ประกอบการอย่าง เอ พี เนี่ยเรามองว่าแบรนด์คือ promise คือพันธสัญญาที่เราจะให้กับลูกค้านะครับว่า สินค้าที่เราจะมีเนี่ยเราจะส่งสินค้าที่ดีให้กับลูกค้านะครับซึ่งแบรนด์ที่เราต้องการทำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัว guideline ในการที่ทุกคนเนี่ยจะเอาไปทำงานนะครับพนักงานภายใน เอ พี ทุกคนเนี่ยก็จะถูกเอาแบรนด์ตัวนี้เข้าไปหล่อหลอมนะครับเพื่อที่จะส่งสินค้าที่ดีนะครับกลายเป็น ดี เอ็น เอ ของ เอ พี นะครับแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยก็จะส่งต่อไปให้ลูกค้า แล้วเมื่อลูกค้ามีประสบการณ์ที่ดีก็จะเป็นวงวัฏจักรที่กลับมาว่าตลาดเราจะโตขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเรามองเวลาที่เรามองเรื่องของ ฟังก์ชันเนี่ยนะครับเรามองบอกว่าการการออกแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การออกแบบจากภายในนะครับคือ ความสวยมันต้องสวยจากภายในเลยนะครับเราให้ความสวยจากฟังก์ชันนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกถึง facade นะครับถึงจะสวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าสวยทั้งภายในและภายนอกนะครับมีการเวลาที่เราดีไซน์เนี่ยเราเชื่อว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ lead นะครับเวลาที่เราเข้าไปเห็นบ้านที่มีฟังก์ชันที่ดีบ้านที่มีมุมมองที่สวยนะครับก็จะเริ่มมี emotion เข้ามานะครับแล้วก็การซื้อบ้านที่เราบอกว่าซื้อกันหลักล้านเนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ยตอนเราตั้งต้นด้วย logic จะตบท้ายด้วย emotion นะครับว่าเอออันนี้สวยอันนี้ชอบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะครับหลายคนเข้ามาเนี่ยซื้อ ใช้ logic ทุกอย่างนะครับที่พยายามจะตัดสินใจแต่พอเข้ามาแล้วชอบอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้ว logic จะหายไปจะเป็น emotion ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีฟังก์ชันที่ดีแล้วเนี่ยเราจะมี commit เรื่องของ Quality ที่ดีนะครับตั้งแต่เรื่องของการเตรียม site ที่ดีนะครับเรื่องของกระบวนการก่อสร้างนะครับแล้วก็เรื่องของ after sale service แล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาต่อไปนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนะครับโดยที่ Mitsubishi Estate ก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาทำให้ของเราเนี่ยเข้าไปสู่ระดับระดับ world class ได้นะครับ คราวนี้คือมาถึงเรื่องของ location นะครับคำว่า location เนี่ยเรามองให้ลึกลงไปอีกเนี่ยเรามองว่า location สำคัญจริงนะครับพันธสัญญาของ เอ พี ที่เราให้เกี่ยวกับ location เลยเนี่ยคือเรื่องของ เอ พี locality นะครับคือเรื่องของว่า location มันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องของรถไฟฟ้านะครับแต่เวลาคนที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะใช้รถไฟฟ้าบ้างอาจจะต้องการเดินทางให้สะดวกบ้างนะครับหรือว่าต้องอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับหรือสถานบันเทิงต่างๆนะครับ เอ พี เนี่ยตัวนี้จะเป็นปรัชญาในการที่เราหาที่ดินด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการที่เราจะส่งมอบสัญญาพันธสัญญาที่เราให้ไป แต่การขยายตัวของ เอ พี ที่เราขยายขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะมีหนึ่งคนที่จะทำแบรนด์ได้นะครับ การจะส่งมอบพันธสัญญาตัวนี้ออกไปให้กับทุกๆคนได้เนี่ยมันต้องถูกที่จะ ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ตัวนี้นะครับลงไปสู่คนทั้งหมดที่มี ที่เป็นเป็นระดับทำงานทั้งหมดนะครับ เราก็เลยลงทุนในการที่จะทำ เอ พี Academy นะครับ ซึ่ง เอ พี Academy ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการที่จะถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของความคิดของการทำแบรนด์ตัวนี้เนี่ย ลงไปสู่กับพนักงานทุกๆคนนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นเราน่าจะเป็นหนึ่งนะครับเป็นที่หนึ่งในการที่เราเริ่มทำนะครับ เอ พี Academy ตัวนี้นะครับ เรามี เอ พี Property School นะครับในการที่จะสอนให้กับพนักงานภายในของเราเนี่ยได้รู้เรื่องตั้งแต่ construction จนถึง property management นะครับเรื่องของ sales นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังจะถ่ายทอดนะครับเรื่องนี้ซึ่งเป็นการส่งมอบแบรนด์อันหนึ่งเนี่ยไปให้กับลูกค้าแล้วก็คนรอบข้างนะครับคือเรื่อง เอ พี Symposium นะครับ Design Symposium เป็นการที่เราไปเอา World Class Designer นะครับอย่างปีนี้เนี่ยเราเอานาโอโตะฟุกาซาวะที่เป็น Brand Director เป็น Director of Design ของมูจินะครับหรือเป็นเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ดังๆ เช่น บี บี อิตาเลียนะครับหรือว่า Maruni Fin Furniture เนี่ยนะครับมาพูดถึงเรื่อง Space Design เห็นไหมเราก็ติดตอกย้ำเรื่องของ Space เหมือนเดิมนะครับ เอ พี Open House เป็นการที่เราจะเป็นการฝึกคนนะครับ ปัญหาของเราวันนี้คือเรื่องของคนที่มัน turnover ค่อนข้างเยอะ เราจะการฝึกคนฝึกพนักนักศึกษานะครับ เราจะ train นักศึกษา ยี่สิบ คนนะครับ ให้ได้รู้จริงทำงานจริงนะครับ แล้วก็ส่งไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ อันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอันนึงที่ที่จะทำให้การ deliver brand ของเราเนี่ยเป็น brand promise ที่ถูกต้องที่ดีนะครับ ส่งออกไป แล้วมันก็คือจะเป็น experience ของลูกค้าที่ตอบกลับมา แล้วก็จะเป็นตัวที่ drive growth ของเรานะครับ หมดเวลาแล้วครับ เขาเร่งผมมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ